คอร์ส ไอ อี คืออะไรเหรอคะ
มันคือชีวิตครับ
ถ้าคนที่อยากประสบความสำเร็จอยากจะพลิกชีวิตเนี่ย
มันเป็นคอร์ส The Secret จริงๆครับ
ได้เปิดโลกกว้างอะมิติใหม่ของโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น
จากเด็กนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งนะกลายเป็นเศรษฐีย่อมๆแล้วพี่
ไม่เข้าไม่ได้
แล้วพี่รู้แล้วค่ะว่าพี่จะทำไงต่อไป
เป็นคนกัมพูชานะคะบินจากกัมพูชาสู่ประเทศไทยนะคะเข้าคอร์สคอร์สนี้นะคะเพื่อมาเปลี่ยนชีวิตและพลิกทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ออฟมาทั้งหมดตอนนี้นะฮะเกือบยี่สิบครั้งแล้วครับผม
บอกไม่ได้ครับของดีแบบนี้ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องมาดูด้วยตัวเอง
มันเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของชีวิตนะคะการดำเนินชีวิตแล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการทำงานหลายเรื่องเลยค่ะ
Icon Evolution
Icon Evolution
Icon Evolution
แล้วพบกันค่ะที่งาน Icon Evolution ค่ะ
สุดยอด